พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาล องค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม สวดคาถาจักรพรรดิ ขอให้กระแสจักรพรรดิสว่าง ผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ สว่าง ผ่านมายังองค์พระปฐมเจดีย์ สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา แผ่พลังงาน ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดนครปฐม และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทิน หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมีณวัดแห่งนี้ ตลอดจนได้เข้ามากราบรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ ได้เข้ามากราบไหว้ องค์พระปฐมเจดีย์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมบุญตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดนครปฐม ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทิน นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ